วิสาหกิจชุมชนทายาทเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ เกิดจากการรวมตัวของวัยรุ่นแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็กลับมาเพื่อจะพัฒนาพื้นที่ของตัวเอง โดยการมองจากสิ่งที่มีอยู่เดิมตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นดอกกระเจียว แต่ตอนนี้มันเริ่มหายไปแล้วกับป่ายางพารา เราก็เลยอยากเกิดการอนุรักษ์พืชพวกนี้ให้มันคงอยู่ต่อลูกหลานนะคะ แล้วในอีกส่วนหนึ่งพืชพวกนี้เป็นทั้งสมุนไพรแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ ทาง BEDO ทำให้เราได้รู้จักคำว่าความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ เราก็เลยมาศึกษาดูว่าในชีวภาพท้องถิ่นของเราค่ะ มีอะไรบ้าง แล้วเราก็จับจุดเน้นไปที่พืชวงขิงข่าที่พวกเราสะสมแล้วก็มีความสนใจอยู่ในเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ แล้วพอทาง BEDO เขามาชี้จุดให้แล้วว่าพืชพวกนี้เป็นพืชที่เริ่มสูญหายไปกับป่าที่โดนบุกรุกค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้มารวบรวมทำเป็นแปลงธนาคารไบโอแบงค์ค่ะทำให้เรารวบรวมกลุ่มสมาชิกในชุมชนของเราได้จำนวน 30 คนหรือว่า 30 แปลงค่ะ ที่เราจะเพาะขยายพันธุ์พืชพวกนี้ให้กระจายไปอยู่ตามป่าเพื่อให้มันคงอยู่แล้วก็อนุรักษ์ต่อไปนะคะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปน้ำผลไม้โนนหัวช้างนะคะ ได้ดำเนินกิจกรรม การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่น น้ำหมักเม่า แล้วก็น้ำมันเบอรี่ น้ำมะขามป้อม น้ำตีผลา น้ำฟักข้าว น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่คือเราจะเน้นผลผลิตที่อยู่ในแปลง แล้วเราก็ได้ส่งเสริมให้สมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจเราเนี่ยปลูกผลผลิตที่เรานำเข้าไปแปรรูป ซึ่งเราจะแปรรูปไปตามฤดูกาล กิจกรรมของเราในส่วนหนึ่งแต่ละปีนะคะ เราจะเจียดในส่วนของกำไรที่เราทำจากกิจกรรมเนี่ยไปทำเพื่อสาธารณะ คือทำพวกต้นกล้าไม้ต่างๆเนี่ยไปปลูกในที่สาธารณะ เช่นวัดโรงเรียนอะไรพวกนี้ค่ะ เราจะมีการทำกิจกรรมกันในรอบปีกับสมาชิกกับเครือข่ายค่ะ
ความสำคัญของพวกเราจะเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ในเบื้องต้นมากกว่าค่ะ ให้ทุกคนได้มีความรักความหวงแหนในพื้นที่และก็ทรัพยากรของตัวเองให้มาก มากกว่าการที่จะทำลายไม่เห็นประโยชน์ของมันโดยการบุกรุกป่า เพราะว่าโซนนี้ป่าจะเหลือน้อยแล้ว โดยเฉพาะในชุมชนของตำบลท่าก้อนเนี่ยค่ะ เหลือป่าอยู่เพียงไม่กี่แห่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ที่มีพืชพวกนี้เกิดอยู่ไม่ใช่ทุกที่จะมีพืชวงขิงข่าค่ะ จะมีเฉพาะบางแปลงค่ะ อย่างเช่นแปลงนี้ก็จะมีพืชไม่กี่ชนิด แต่ว่าที่มันมีหลากหลาย เพราะว่าเรานำมาสะสมแล้วก็ปลูกเพิ่มค่ะ
เมื่อมีรายได้เมื่อท้องอิ่มรอยยิ้มย่อมเต็มหน้า พวกเรายอมรับเลยว่าตรงนี้มันทำให้เราได้สภาพคล่องนะคะ ไม่หวั่นไหวนะคะ แม้กระทั่งว่าเศรษฐกิจตอนนี้ภาวะโควิด เราก็ไม่ได้เคยกลัวกับโควิด เพราะว่าเรามีอาหารการกินภายใต้ความหลากหลายตรงนี้นะคะ เราจะต้องบอกต่อบอกว่านี่คือเราอยู่ในพื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์แบบเนี้ยกินอยู่แบบเนี้ยทำไมเราไม่ได้เสี่ยงกับโควิดเลยค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุขเต็มร้อยนะคะสำหรับเรื่อง การอยู่การกินนะคะ
ป่าให้ชีวิต ป่าให้รอยยิ้ม ป่าให้สุขภาพ ป่าให้ความฝัน ป่าให้พลังในการขับเคลื่อนชีวิตเดินต่อไปค่ะ